สวัสดีค่ะแม่หมอเน็ตและไพ่จะบอกนะคะ <coughs> อ่ะ คลิปนี้สุ่มพลังงานความรักชาวราศีกันเนาะช่วงนี้ทำบ่อยหน่อยนิดนึง ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะมาดูกันว่าเป็น เอเนจีของชาวราศีไหนบ้างเนาะเรื่องความรักเป็นเรื่องราวความรักของใคร ซึ่งก็เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะใช่ พลังงานของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ ฟังเพื่อความบันเทิงไปเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะถ้าฟังแล้วดีต่อใจรับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้ถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจปล่อยผ่านคลิปนี้ไปเนาะ โอเคอ่ะราศีพฤศจิกเนาะชาวความรักของราศีพฤศจิก วันอะไรพฤศจิกชาวพฤศจิกวันอะไรเอ่ย พฤศจิกวันอะไร ดูก่อน เปิดสามใบเนาะวัน วันอาทิตย์ พฤศจิกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์จูปิเตอร์วันพฤหัส แล้วก็อ่ะวันจันทร์อ่ะ มี พลังงานความรักของชาวราศีพฤศจิก วันอาทิตย์วันพฤหัสวันจันทร์เนาะเอออ่ะมาดูกัน เรื่องราวความรักเป็นอย่างไรบ้าง ขอโทษ ขอโทษคุณไพ่ สรุนแรงเลยเออ โอ้เก้าถ้วย โอเค เอ็นจีเก้าถ้วยมาเก้าถ้วยตึกเดชจ้าความสัมพันธ์เก่าที่จบไปแล้ว คนคุยเก่าคนรักเก่า เอ่อ คนที่เคยรู้สึกดีด้วย สองดาบอยากติดต่อกลับมา คนที่จบไปแล้วเนาะ เป็นความสัมพันธ์ <coughs> ที่เคยสานความสัมพันธ์ด้วยนั่นแหละ เคยคุยด้วยเคยเคยจีบด้วยอ่ะเป็น energy ประมาณนี้บางคนเคยเป็นครอบครัวด้วยกันด้วยบางคนจากไปแล้ว เออ จากไปแล้วทั้งนั่นแหละ จากไปในรูปแบบต่างๆเนาะเป็นคนที่เคยอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันแต่มันจบไปแล้วเลิกไปแล้วเออเนาะคบกันแล้วเออครอบครัวรับรู้อืม ถ้าเป็นคนที่เคยแบบว่า เคยคบกันเคยอยู่กันเป็นครอบครัวก็คือเป็นความสัมพันธ์เก่าที่มันจบไปแล้วเนาะ แล้วก็คนคุยเก่าก็เป็นในลักษณะคนคุยเก่าหรือคนที่จีบกันเป็นในเชิงที่คนในครอบครัวทั้งสองฝ่ายต่างก็รับรู้ เออเฮ้อมีความคิดถึงอยากติดต่ออยากสื่อสารอ่ะ มีความรู้สึกอะไร ที่อยากบอกเป็นในเชิงที่แบบว่า เออขอบคุณนะกับความรักครั้งนี้ ที่เคยมีให้ที่เคยมอบให้ อืมที่เคย เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของกันและกัน วันนี้ energy ตรงนี้อยู่อ่ะ ยาวนิดหนึ่ง แล้วยังไงต่อ เขาอยากสื่อสารอะไร จ้ะเออโอเคอันนี้คุณไพ่คุยกับแม่หมอแล้วโอเคจ้ารู้แล้ว จ้าเขาก็ยังรักอยู่อืม โอเค เขาไม่อยากให้คุณมีคนรักใหม่อยากให้คุณครองตัวโสด จบกับเขาไปอยากให้มีแค่เขาคนเดียว ทั้งในชีวิตจริง และในมโนภาพ หรือในความคิด เขาอยากกลับมาเขาอยากขอโอกาสสักครั้งหนึ่งเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่อ่าฮะ เป็น energy ของคนที่อ่าเขาก็โสดเขาก็ไม่มีใครเขาโสดมานานแล้วแหละอืมอารมณ์นั้นเนาะอืมเขายังคงรักอยู่ อยากสื่อสารอยากบอกมาประมาณว่าเออช่วยบอกหน่อย ว่าเขาก็โสดนะโสดสนิทจิตใจนะ เขาไม่มีใคร เขาอยากกลับมา เออ ก็อยากกลับมาเขาอยาก action อืมก็อยากให้รู้ว่าเขามีแค่เราคนเดียวและเขาก็ไม่ต้องการให้เรามีใครด้วยอืม ไม่ต้องการเราไปรักใครมีแค่เขาคนเดียว เขาอยากกลับมาเออ นะโสดก่อนได้ไหมรอเขาหน่อยได้ไหม เออแต่ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้เจอเมื่อไหร่แต่ถ้าคุณมีใคร เขาก็ ไม่อยากให้คุณมีใครอ่ะเอาง่ายๆถ้าคุณจะไปเริ่มกับต้นใหม่กับใครเขาก็ไม่อยากให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใครอะจ้ะเออนะ The Magician Lover อืม Hermit อืมอัศวินถือเหรียญ บางคนก็ energy รุนแรงนิดนึงต้องการเราจนแบบว่าอืม อาจจะผูกจิตผูกใจกับเราไปเลยก็ได้อาจจะมีการแบบว่าอืมไม่ได้ด้วยเล่ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วย คนก็เอาด้วยเป็นมนต์คาถากันเลยทีเดียว ทำไมไพ่มันอย่างนี้ล่ะ เพื่อที่จะ ไม่ให้เรามีคนอื่นอ่ะ ถึงเราจะไม่มีเขาแต่คนอื่นต้องไม่ได้เราไป รุนแรง เออเนาะ แล้วไง หมอก็นะมาแต่ละอย่างอืมอาจารย์เมื่อกี้หลังสำรับอัศวินถือเหรียญใช่ไหมอัศวินถือเหรียญมาโอเค อัศวินถือเหรียญสามไม้เท้า จ้าโอเคบางคนเขาก็อยากเดินทางมาหานะอยากจะมานัดเจอ อยากจะมาหาอยากจะมาขอเป็นขอโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาสานความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นแฟนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างก็อยู่ไกลเนาะเออไปโฟกัสกับความ เอ่อ อะไรนะหน้าที่การงานเออการเรียนอืมอนาคตวางแผนชีวิตเออกำลังวางแผนที่จะ ทำอะไรบางอย่างในชีวิต อืม เพื่อความก้าวหน้า อืม เพื่อความสำเร็จ อืม อารมณ์นั้น แล้วก็เป็น energy ที่ณปัจจุบันนี้เป็นพลังงานของ คนเก่าที่จบไปที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน คือตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด อ่ะ อยู่คนละจังหวัดกัน อยู่คนละจังหวัดเลย ข้ามจังหวัดเลย เออ อารมณ์นั้น อยู่คนละแผ่นดินกัน ไพ่บอก บาง บางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศได้นะ เพราะว่าไพ่บอกว่าอยู่คนละแผ่นดินกันเข้ามา เออ คนละแผ่นดินกัน อืม ประมาณนั้น เขายังอยากกลับมา ขอโอกาสที่จะได้ ได้คบกับคุณเป็นแฟน แต่ก็ยังไม่ action นะ ขอไปเรื่องอนาคตตัวเองก่อนได้ไหม ขอไปเรื่องความก้าวหน้าก่อนได้ไหม ขอไปวางแผนอนาคตก่อนได้ไหม ถ้ามันสำเร็จแล้ว เออ เขาก็อยากจะเป็นการกลับมาที่เขาไม่โดนปฏิเสธแน่นอนอ่ะ คือกลับมาแล้วคุณจะต้องต้อนรับเขาแน่นอน เขาจะต้องตอบรับเขาแน่นอน ต้องตกลงคบเขาเป็น คนรักแน่นอน เออ ก็ว่าทำไมในการกลับมาของเขาเออ ถ้าเขาไม่ชัวร์ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ได้กลับมาคบกัน เขาจะไม่กลับมา เออ ประมาณนั้น เขาจะชิ่งเทก่อน อืม คือเขาก็ดูก่อนแหละ เออ มีการดูก่อน ใน energy ที่อยากกลับมา อยากจะนัดเจอ อยากจะนัดคุย อยากจะมาหา อืม แต่ถ้าเขาจะ ขอคุณคบเป็นแฟน อีกครั้งหนึ่ง ขอกลับมาคบกันเป็นคนรักอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเขาต้อง มั่นใจชัวร์ว่าคุณไม่ปฏิเสธเขาแน่ เออ นะ เป็นคนคุยเก่า คนรักเก่า อ่ะ คนในครอบครัว รับรู้หรือคนที่เคยเป็นครอบครัวกัน มีความคิดอย่างนี้อยู่ อ่ะ สามใบสุดท้าย มาดูกัน แล้วไง ก็มันจบแล้วไง เออ ใครก็รุนแรงก็มันจบแล้วไงตัวนี้มันจบแล้วมันชัดเจนแล้วว่ามันจบแล้วความสัมพันธ์นี้มันจบแล้ว จบแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ไปมี เออชีวิตใหม่กันแล้ว บางคนไปมีครอบครัวใหม่แล้ว อืม มันจบแล้วไง จะยังไงอีก จะกลับมาเพื่อ ภัยแรงนิดนึง อืม นะ จะกลับมาเพื่อวางแผนชีวิต เออ อย่างน้อยก็ขอมีกันและกันบอกสามใบอ่ะไพ่ออกมาให้ ทีเดียวสามใบก็สามใบนะ อืม ใช่ โอเค บางคน อ่ะ บางคู่จบแล้ว มีครอบครัวใหม่แล้ว อืม มีลูกแล้ว มีลูกใหม่แล้ว เอางั้นเลย เออ มีครอบครัวใหม่ เออ มีลูกใหม่เลย อืม มีบุตรกันแล้วอ่ะ กับครอบครัวใหม่นะอืม นะ แล้วก็รักกันดีด้วย เออ แล้วก็ฐานะเขาก็ดีขึ้นด้วย เออ ฐานะเขาก็ดีขึ้น อืม ดีขึ้นด้วย ดีกว่าต่อ ดีกว่าตัวเขาในอดีตอ่ะ เออ ฐานะเขามีความมั่นคงขึ้น อืม มีทรัพย์สินมี ฐานะทางสังคมเอ้ยฐานะทางเออเงินทองเอ้ยอะไรแบบนี้อืมทรัพย์สมบัติอะไรอย่างนี้ต่อก็คือณปัจจุบันนะบางคนคืออยากกลับมา อยากกลับมาอยากให้คุณตกลงแต่ให้คุณกลับมาเป็นอะไรอ่ะ ให้คุณกลับมาช่วยอะไรช่วยเลี้ยงลูกก็เหรออืม ช่วยตอบสนองความต้องการ ที่เขาเออต้องการคุณแต่เขาก็มีความมั่นคงอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนั่นเหรอเออ ประมาณนั้น ก็คือมันจบแล้วก็ให้มันจบไปเออถ้าเขามีใหม่ไปแล้วเออ ก็คือไม่ต้องกลับมา <laughs> เนาะ อยากจะกลับมาดึงคุณไว้ทำไมเออให้คุณไปมีครอบครัวใหม่เถอะ เออนะอืม มันเป็น energy ที่เขาเขาก็มีคนอื่นอยู่แล้วอะอืมแต่เขาอยากดึงคุณกลับมาอืม นั่นแหละ แล้วเขาก็ต้องมั่นใจด้วยว่าคุณจะยอมกลับมา กลับมาทั้งที่เขามีคนอื่นอ่ะมันเห็นแก่ตัวนิดนึง เหนื่อยใจ เจอ energy นี่อืมแล้วไง เอาต่อให้จำไปสายต่อให้เจอ energy นี้ต่อให้แล้วยังไงคุณไพ่ ไม่สวยหรูนะวันนี้คุณไพ่ไม่สวยหรูเนาะ อ่ะ energy มาไม่สวยหรูเนาะ แล้วยังไงอืม จ้า บทเดิมเรื่องราวเดิมประสบการณ์เดิม แปดเหรียญ หนังสือเล่มเดิมอ่ะอารมณ์เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมบทจบบทสรุปเดิมเขียนเส้นทางความรักใหม่เถิดอืมกับคนเก่าก็ให้เป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกแค่คนที่คิดถึงเถิดเออไป จะกลับมาทำไมกลับมาให้เราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาแฮปปี้ แต่สุดท้ายก็ต้องจากกัน สุดท้ายเราก็ต้องเฟดตัวออกมาอยู่ดี เพราะความสัมพันธ์มันจบแล้วมันก็จะจบบทเดิมบทสรุปเดิมอยู่ดี และอีกอย่างหนึ่ง เรื่องราวระหว่างทางอาจจะแฮปปี้มีความสุข แต่สุดท้ายก็ต้อง ต้องเฟดตัวออกมาอยู่ดี นั่นแหละ ความสัมพันธ์เก่าที่เคยเลิกยังไงก็เลิกกลับมามีความสุขใช่มีความสุขแค่ชั่วคราว มีความสุขแค่ชั่วคราว เพราะมันเป็น energy ของอีกฝ่ายหนึ่ง ไปมีคนใหม่แล้ว เนาะเป็นประมาณนี้ ก็คือมันเรื่องราวเดิมอ่ะเออบทสรุปมันยังเหมือนเดิมก็ยังจบเหมือนเดิมกลับมาแล้วกลับมาเขาก็ยังมีคนอื่นอยู่เขาแฮปปี้อยู่แล้วชีวิตเขาอะเออ กลับมามันก็เหมือนกับ กลับมาเพื่อให้เราเจ็บซ้ำๆอ่ะเออการกระทำเดิมๆซ้ำๆอืมเนาะบางทีบางคนตัดใจกันไม่ได้เออตัดกันไม่ขาดอย่างนี้กลับมามันเหมือนกับอืม มันมีกรรมที่จะต้องมา มาเจอกันเพื่อให้เจอความเจ็บปวดความเสียใจกันอืม มา ก็คือ อ่ะ ให้มันจบ ให้มันจบไม่ต้องไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ถ้าเขากลับมาแล้วเรา ไม่รู้ว่าเขา โสด โสดสนิทจริงไหมให้บอกไปสืบดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะเสียใจเองนะ เออพอจากที่ไพ่ออกมา energy นี้ก็คือ เขาบอกว่าเขาโสดเขาบอกเขาไม่มีใครนานแล้วแต่เขามีครอบครัวใหม่ happy มีความสุขดีด้วย นะ แล้วคนที่เสียใจคือเราแล้วคนที่จะต้องทำใจเฟดตัวออกมาทั้งที่ใจมันบอบช้ำคือเรา เหมือนมัน มันมีกรรมที่จะต้องมา มาเจอกับเรื่องความเสียใจกับคนคนนี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองอ่ะเราเราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนได้เออเราแค่ เราเปลี่ยนแปลงได้ โดยที่ไม่เปิดโอกาสให้มัน เกิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆ เพราะเรื่องราวระหว่างทางอาจจะมีเปลี่ยนบ้างมีความสุขบ้าง แต่มันจะ ทำให้เราเสียใจไปอีกนานเลย นั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะอ่ะแม่หมอขอให้เออสำหรับคนที่เป็น energy ประมาณนี้อยู่เนาะของชาวราศีพฤศจิกก็ขอให้ ทุกอย่างมัน ไม่ต้องกลับมาอีกนะคนเก่าที่โสดไม่จริงนะ เออคนเก่าที่โสดไม่จริงอ่ะไม่ต้องกลับมาหาคุณอีกไม่ต้องให้ทิศทางหรือโอกาสที่เขาจะกลับมาคุณได้ ให้มัน ให้เขาโดนโดนเลี้ยวไปเออไม่ต้องตรงส่งตรงมาหาคุณอีกให้มันพอกันแค่นี้เถิด ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย